สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขกะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ เอาบักพวงบักนาวมาอ้างอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็กะเพราค่ะพี่น้องค่ะกะเพรางามๆฝั่งนั้นเป็นต้นหอม ชมสวนก่อนค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขไป ชมตัวเลขไปชมแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เปิดน้ำใส่ถังไปตะหดน้ำต้นไม้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็สิได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของลุงนิล ลุงนิลนี่ก็ให้เลขตรงกับเลขเยวันเด้อพี่น้องเอ้ย เลขอาจสิดังอะไรเด้อค่ะงวดนี้ เลขตัวนี้ นี่ต้นบักกูดค่ะ อันนี้ต้น คาค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาไปชมตัวเลขไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ เลขลุงนิลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกปีหกสี่ค่ะพี่น้องค่ะหกเจ็ดเจ็ดหก เลขก็ตรงกับเลขเยวันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ เลขหกเจ็ดนี่ เยอะมากเลย เมื่อเช้านี้ไปหาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็บ่ได้วางแผง ทางได้วางแผงก่อนก็ฟ้าวไปหาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขดังขนาดนี้บ่รู้ว่าสิมาหรือเปล่า หวยออกบ่กี่มื้อกะ มีแต่คนลงหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะจ้ะเนาะ ขอให้มาในเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้เขาขอให้โดนขอให้เพื่อนๆได้มีโชคมีลาภค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้บุญบารมี ปู่ย่าตายายพ่อแม่ พี่ป้าน้าอาทั้งหลายกะ ได้มีโชคมีลาภต่อไปเป็นของอาจารย์ภูมิค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์ภูมิงวดนี้ให้หาสองหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็สองหา ล้างให้สี่สาม สี่สามงวดที่แล้วนี่ก็ดังจังเลย แต่ก็บ่มาเนาะจ้ะ เลขสี่สามเนี่ยมันเป็นเลขของอายุพระราชินีเนาะจ้ะอายุพระราชินีแล้วก็ เลขตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งงวดที่แล้ว แต่ว่าก็บ่มา ไปเข้าเลขธูปแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งก็เลยดังระเบิดเถิดเทิงทั่วประเทศไทย โทรทัศน์ก็ออกทุกช่อง สำหรับ คลิปนี้มาเอาของลุงนิลมาฝากแล้วก็ของอาจารย์ภูมิมาฝาก แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะอีกท่านหนึ่งเป็นโพยโพยหวยของเจฝนเลขเจฝนเนาะค่ะเนาะ เลขเจฝนนี่ให้สองเก้าเก้าสอง เจ็ดหกหกเจ็ดอีกคือกันละพี่น้อง เลขตัวเดียวเลขตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขที่ว่างให้เบิงเอามาให้ชมนี่เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะบ่ฮู้ว่าเลขมันสิมาตัวใดมันสิออกตัวใดกะพิจารณาเบิงเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า